ใครเคยไปเที่ยวไต้หวัน และพบซองแดงวางอยู่บนพื้นไหมครับ บอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าอย่าไปเก็บมาแบบสุ่มสี่สุ่มห้ามิฉะนั้นจะเกิดเรื่องแบบในเรื่องนี้ได้ครับ เนื่องในโอกาสที่มินิซีรีส์เรื่อง จี จี Precinct คดีป่วนเขตเจิ้งกังเข้าฉายนะครับ ผมเลยหยิบเรื่อง Marry My Dead Body หรือชื่อภาษาไทยว่าแต่งงานกับผีมาดูใหม่อีกหนนะครับ เพราะเรื่องราวในตัวมินิซีรีส์เนี่ยเป็นจักรวาลเดียวกัน ประมาณว่าเป็นเรื่องราวต่อจากหนังเรื่องนี้นี่เลยนะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นหนังไต้หวันที่มีประเด็นเรื่อง แอล จี บี ที เข้ามาสอดแทรกอยู่ในเนื้อเรื่องเป็นระยะระยะเลยนะครับ คือผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่สะท้อนให้เห็นถึงประเด็นที่สังคมเริ่มเปิดกว้างต่อการสมรสเพศเดียวกันในไต้หวันดีเลยนะครับ และตัวไต้หวันเองเนี่ยถือว่าเป็นชาติแรกในเอเชียเลยนะ ที่ยอมให้เพศเดียวกันแต่งงานกันมาได้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วนะครับ โดยเรื่องนี้ จะออกแนวดราม่าคอมเมดี้ผสมแอคชั่นนิดๆนะครับ เนื้อเรื่องได้เริ่มขึ้นเมื่ออู๋หมิงฮั่นตำรวจหนุ่มชายแท้หน้าตาดีคนหนึ่ง ได้เก็บซองสีแดงขึ้นมาจากพื้น และจู่ๆก็ถูกอาม่าคนหนึ่งเนี่ยนะครับ บอกว่าเขาจะต้องแต่งงานกับหลานชายของตนที่ได้เสียชีวิตไปโดยที่ยังไม่ได้แต่งงานนะครับ ซึ่งอู๋หมิงฮั่นเนี่ยเป็นแบบชายแท้ชอบผู้หญิงนะครับ และจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะออกแนวเหยียดเกย์อะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำ อยู่ๆจะให้ไปแต่งงานกับคนตายแถมแบบเป็นผู้ชายด้วยเนี่ย เขาก็เลยไม่ยอมปฏิเสธเสียยกใหญ่ จนอาม่าคนนั้นต้องเตือนว่าระวังจะโชคร้ายนะ ซึ่งในส่วนนี้ขออธิบายเพิ่มเติมเป็นเกร็ดเล็กน้อยนะครับ มันจะมีประเพณีหนึ่งของจีนที่ชื่อว่าหมิงฮุน เป็นความเชื่อหนึ่งที่เขาจะเอาเศษเล็บเศษผมคนที่ตายไปโดยที่ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ย มาใส่ซองแดง แล้วจะแบบรอคนมาเก็บไปครับ ซึ่งคนจีนเขาเชื่อว่าหากต้องจากไปแบบไม่ได้แต่งงานแล้วเนี่ย จะไม่มีความสุขนะครับ เลยต้องหาคนมาแต่งกับคนที่เสียไปแบบไร้คู่ด้วย ซึ่งการเก็บซองแดงจากพื้นเนี่ย จะถือว่าเป็นการตอบตกลงรับแต่งงานนะครับ และถ้าคุณไม่ยอมแต่งเนี่ย จะถือว่าต้องพบกับความซวยนะครับ ซึ่งพอพระเอกของเราเนี่ยไม่ยอมแต่งงาน ก็เลยพบเจอแต่แบบเรื่องซวยๆมากมายเลยนะครับ ทั้งแบบโดนเด้ง โดนแย่งผลงาน โดนด่า โดนโยนของใส่ และหนักสุดก็คือโดนรถชนจนปิ้วกระเด็นไปเลยล่ะครับ คือแบบโห โคตรซวยเลยอะพระเอกเรา เออ เมื่อดวงตกหนักจนถึงขนาดโดนรถชนแล้ว อูมิงฮั่นเลยยอมแบบปลงตกแต่งงานกับหลานชายของอาม่าเขานะครับ ซึ่งหน้าพระเอกตอนแบบยอมแต่งนี่ก็คือ แบบสภาพถอดจิตถอดวิญญาณมาก แบบเออยอมแล้ว กูพอแล้ว กูไม่ไหวแล้ว แต่งก็ได้เลยล่ะครับ ก็แบบเจ้าบ่าวจำเป็นนะครับ แต่ระหว่างแต่งงานกันเนี่ย พ่อของหลานชายอาม่าเขาไม่ยอมนะครับ บุกเข้ามาโวยวายใหญ่เลยว่า เฮ้ย ชายกับชายแต่งงานด้วยกันมันได้ด้วยเหรอ แต่แบบโหอาม่าแกเนี่ยหัวสมัยใหม่มากเลยนะครับ ตอบกลับไปว่าเลือกอย่าทำตัวหัวโบราณแบบคนวัยอ้วนดิ การแต่งงานของเพศเดียวกันมันถูกกฎหมายในโลกมนุษย์ แล้วทำไมในปรโลกมันจะแต่งไม่ได้อะ แบบโห เอออาม่าแม่งเด็ดจริงๆ <laughs> แล้วคุณพ่อแกก็ไม่ยอมหัวฟัดหัวเหวี่ยงกลับไปนะครับ หลังการแต่งงานเมื่ออู่หมิงฮั่นกลับไปบ้าน ระหว่างที่กำลังแก้ผ้าอาบน้ำสบายๆอยู่คนเดียวเนี่ย จู่ๆสบู่มันก็หล่นครับ ใจเพศของเราเนี่ยก็หล่นตุ๊บเลยเช่นกัน แล้วก็นึก สบู่หล่นตอนแก้ผ้าแถมอยู่ในห้องอาบน้ำด้วย นี่มัน คงไม่ใช่หรอกนะ อู่หมิงฮั่นรวบรวมความกล้าอยู่นานก่อนจะเก็บสบู่ขึ้นมา แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นมาก็พบกับเหมาเหมา หลานชายของอาม่าที่ตายไปแล้ว และตนเพิ่งโดนจับแต่งงานกับเขามานะครับ แถมมาให้เห็นแบบขี่คอทักทายกันด้วยนะ คือแบบไม่เห็นก็ให้มันรู้ไปเด้ เออ แถมยังแกล้งพระเอกของเราโดยแวบมาแบบยืนเปลือยใกล้ๆโชว์ร่างเปลือยให้อู่หมิงฮั่นแบบจะๆด้วยนะ และทักทายกันด้วยคำแรกว่า สวัสดีคุณสามี ทำเอาแบบโห อู่หมิงฮั่นของเราเนี่ยช็อกไปเลยครับ แบบฮะ เจอผีด้วย เห็นผีผู้ชายด้วย เห็นแก้ผ้าโชว์กูอีก <laughs> เออ ซึ่งพระเอกของเราเนี่ย ตอนแรกก็แบบยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งครับ ว่าที่เห็นเนี่ยคือเป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นจริงไหม ก็แบบโหอยู่ๆดิก็มาเจอผีเนาะ มันก็คงงงแหละ เออ ก็เลยไปปรึกษากับร่างทรงคนหนึ่ง ซึ่งร่างทรงเนี่ยก็แบบมาแจ้งแถลงไขให้อู่หมิงฮั่นได้รับรู้ว่าที่เห็นเนี่ยเป็นผีจริงๆ แล้วก็เพราะแบบมีชะตาร่วมกันมาในชาติปางก่อนนะ ซึ่งไม่ใช่แบบคู่สามีภรรยาอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นความสัมพันธ์แบบหมาเลี้ยงกับเจ้าของครับ คือโอ้โห กลัวจริงๆขนาดความสัมพันธ์ในชาติปางก่อนยังเป็นอย่างนี้เลย และที่เหมาเหมามาเป็นผีอยู่อย่างนี้เนี่ย ก็เพราะเหมาเหมายังมีเรื่องที่กังวลอยู่ ต้องตามหาให้เจอว่าเหมาเหมาติดใจเรื่องอะไรอยู่ครับ โดยอู่หมิงฮั่นเนี่ยสงสัยว่าเพราะเหมาเหมายังไม่รู้ว่าใครเป็นคนขับรถชนจนตายนะครับ และยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดสักที อู่หมิงฮั่นกับเหมาเหมาเลยร่วมมือกันตามหาคนร้ายครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ออกแนว แอล จี บี ที แต่ก็ไม่ถึงกับยัดเยียดนะ และแสดงให้เห็นถึงความรักแบบคู่ชีวิตที่เป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยได้ดีเลย คือแบบทั้งเรื่องไม่มีฉากมีเซ็กหรือฉากเลิฟซีนอะไรกันอะ แต่เราสัมผัสได้ถึงความห่วงใยที่มีให้กันนะเออ แล้วก็การที่เราค่อยๆเปลี่ยนตัวตนเพื่อคนที่เรารักเองก็มีด้วยเช่นกันครับ เพราะพระเอกของเราเนี่ยก็ค่อยๆเริ่มเปิดใจยอมรับแบบ แอล จี บี ที อะไรงี้มากขึ้น แล้วก็ยังมีเรื่องของการประยุกต์ประเพณีเดิมที่เป็นการแต่งงานกับผีเนี่ยมาโยงเข้ากับเรื่องสมัยใหม่อย่างการแต่งงานของเพศเดียวกันด้วยนะ แถมมีการพูดถึงโชว์ว่าผู้ใหญ่ในวัยต่างๆกันเนี่ย ก็มีทั้งคนที่ยอมรับและไม่ยอมรับเรื่องนี้ด้วยนะ โดยที่มีมุมมองความคิดที่แตกต่างกันไปของแต่ละคนนะครับ รวมไปถึงประเด็นเรื่องการรับฟังเหตุผลและเปิดใจพูดคุยกับคนอื่นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องนี้เองก็ชูจุดนี้สะท้อนออกมาได้ดีเลยนะ แล้วยังแบบแอบมีซีนเรียกน้ำตาจนซึมอยู่หลายหนอยู่หลายซีนอยู่เหมือนกันคือแบบเออ เอาเป็นว่าผมยกให้เรื่องนี้เป็นหนังที่ดีเรื่องหนึ่งเลยแหละ ส่วนเรื่องการแสดงของนักแสดงหลักทั้งสองคนอย่าง Greg Hsu หรือสวีกวางฮั่นที่มาเล่นเป็นอู่หมิงฮั่นกับ Austin Lin หรือหลินป๋อหงที่เล่นเป็นเหมาเหมาต่างก็เล่นกันได้แบบดูเดือดกล้าเล่นเล่นถึงมากๆเลยล่ะครับเพราะมันมีฉากที่ต้องกล้าเปลือยกล้าถอดอะไรกันอย่างนี้ด้วย แบบเปลือยแบบโชว์ก้นอะไรอย่างงี้กันนะ รวมไปถึงมีฉากหนึ่งอ่ะ ที่พระเอกของเราเนี่ยต้องทำแบบเสียงกระเสาด้านอากาศโชว์เพื่อเชิญชวนคนไปเอากันในห้องน้ำอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับก็แบบโห กล้าเล่นวะ แถมยังมีฉากที่ต้องแบบแก้ผ้าเต้นรูดเสาด้วย ที่แม้จะไม่เห็นอะไรแต่แบบท่าทางการแสดงที่สื่อมาก็พาคนดูจิ้นสุดแล้วล่ะครับ ยอมรับเลยว่าแบบโหโคตรกล้าเล่นเลยครับผมยอมรับนับถือนักแสดงมากกล้าเล่นจริง แต่ด้วยความที่มีซีนอะไรงี้อยู่ในเรื่องนะครับผมเลยมองว่าอาจจะไม่ค่อยแนะนำเรื่องนี้ให้เด็กดูสักเท่าไหร่นะ คิดว่าเป็นช่วงวัยรุ่นขึ้นไปเงี้ยดูน่าจะดีกว่า อ้อสำหรับใครที่อยากได้ว้าไปติดตามนักแสดงเนี่ยผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอแล้วนะครับเข้าไปติดตามทั้งคู่กันได้เลยนะครับ สำหรับสิ่งที่ผมชอบในหนังเรื่องนี้นะคือความที่มันเป็นดราม่า comedy เลยทำให้ตลอดทั้งเรื่องมีการสอดแทรกมุกตลกมาเรื่อยๆนะครับ ดูแล้วก็เพลินบทก็ไม่ค่อยเยินเยอะสักเท่าไหร่ แล้วพอบทถึงคราวซึ้งก็จะแบบซึ้งน้ำตาซึมไปเลยอ่ะเออ รวมไปถึงดารานำทั้งสองต่างก็หน้าตาดีนะ แถมเคมีของทั้งคู่ก็เข้ากันได้ดี ผมยกให้เป็นหนึ่งในหนังไต้หวันที่ผมชอบเรื่องหนึ่งเลยล่ะครับ ใครดูเรื่องนี้แล้วคิดเห็นยังไงก็แวะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ขอพลังบวกจงอยู่กับคุณแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
风轻拂过，我听到你轻声诉说，未来或许迷茫，却无法让我们退缩。此刻的分离不是结束，而是开端。在笑声中，我与你重温初见的花。